ครับนมัสการหลวงปู่ครับ ปู่ไปเอาอยู่ไสครับเมื่อคืน
ไปเอาอยู่พันศาสตร์เลอะทาง ลัดออกจากบ้านหนองลำพุกสิลัดไปบ้านน้อยกำนัน
ครับ
มันสิมีหนทางแว่เข้าไปหาลงพันศาสตร์
ครับ
หม้อง ผู้บ่าวผู้สาวนักเรียนบักหนึ่งอยู่ ม.6 อีหนึ่งอยู่ม
ครับ
.5 เขามักกัน ว่าเขาสิเอากันแล้วจั่งเอากันแล้วจั่งสิแต่งจั่งสิเรียนให้มันจบ
ครับ
บัดนี้พ่อแม่เลยบ่ให้เอา
ครับ
เขาเลยผูกขาติดกัน แขนกับขาแขนกับแขนมัดใส่กันขากับขามัดใส่กัน โดดน้ำตายพันศาสตร์หม้องหั้นล่ะหม้องเราไปงม
ต้นน้ำ อืม
แต่โดนโดนพู้นแล้วแต่ว่างมแต่หลายปีแล้ว10 ปีคืนหลังพู้นเดะ
ครับ
แต่ว่าเป็นหม้องนี้
ที่ว่าไป
<coughs> บาดเลยไปนั่งสวดอยู่หินดานใต้น้ำ
เฮ็ดเลข ครับ
เพิ่นเลยว่าบ่อยากให้ปานใดหม้องนี้มันเพราะว่า เจ้าถิ่นเจ้าฐานเพิ่นอยู่หั้นเพิ่นบ่อยากให้เพราะว่าผีน้อยรบกวน ผีเนียก ผีเนียกหม้องหั้นมีเนียกว่าซั้นเพิ่นเว้า
อืม ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นเลย ภูมิใหญ่เพิ่น เลยบอกให้ขึ้นมาสวดตรงเทิงพี้หม้อง เป็นพระลานหินน้อยน้อยอยู่เทิงๆฝั่งพี้ก็เลยไปนั่งสวดหม้องนี้แหล้วเพิ่นว่าก้อนหินน้อยน้อยก็เลยไปเพิ่นเลยไปนั่งสวด สวดแล้วเลยมันได้71เพิ่นเขียนให้เลย
71คือกันกับของผมบ่ปู่ <chuckles>
71เอามาใส่อันนี้
อยู่ในวัดบุรพานี่แหละ
เฮ็ดเอาบ่
อยู่ในวัดบุรพานี่แหละปู่
ติ
ว่าพระสกลมาอยู่ในวัดบุรพาแม่นบ่ครับ
โอ้นั่นดิ
นั่นเห็นบ่ อยู่ใกล้ปานนี้ก็บ่บอกผมงวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก
โอ้ยบ่ถูกดอกคนละโคก
<chuckles>
คันเข้างวดเพิ่นเข้าแต่พัดเพิ่นมาอยู่นี่
แม่นบ่
เข้างวดเดียวแต่เพิ่นมางวดแรก
อ๋อถูกแต่งวดแรก
30 อิหยังนั่นแหม
อ๋อถูกแต่30
แต่ว่าต่อมาบ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก
อืม
เพิ่นสวดบ่เก่งคันเอาผู้นี้สวดไปเอาผู้อาจารย์วิเชียรอยู่บ้านคำเลาะ
ครับ
ว่าสิไปสวดเอาอันศาลเจ้าเจ้าแม่อัน วังใหญ่เห็นบ่ทางลงหน้าเขื่อนแวะเข้าที่ศาลเพิ่น
ครับ ครับ
งวดหน้า
ปู่ได้ตัวใดแหน่ก็เมื่อคืนนี้
ได้หม้องไปเฮ็ดที่แรกว่าบ่ให้คุ้มขอเพิ่นเพิ่นเลยเพิ่นได้ให้8 5 80กับ50เลขล่าง
80กับ 50
เลขล่าง50เลยมาสวดตรงเทิงมันเลยได้71บาดนี้
71
มันเข้ากันอยู่กับตัวเทิง
อืม71เมื่อคืนผมฝันเห็นรถว่าหม้อน้ำแตกพังบึ้มๆออก
ทะเบียนหยังนั่น
ทะเบียน71 7156
ซื้อ56ซื้อ 56
กองก็ กองหม้อน้ำอิหยังโป้งออกหลุดออกหมดไหมครับ
มันจะถูกเลขบ่ฮึ
แม่นบ่ฝันเมื่อคืนนี่เดะฝันว่าสิแกล้งอะ ปู่ซื้อตัวใดงวดนี้
บ่ทันได้ซื้ออยู่ไว้ซื้อของไปสวดเอา กับ เลขอันหลวงพี่เขียนให้แหน่
10 หลวง
กับเลขหม้องไปสวดเอาแหน่
อ๋อที่ว่าหลวงพี่อยู่ร้อยเอ็ด
อยู่หนองพอกแล้วเพิ่นเขียนให้แต่เก่าเพิ่นก็เขียนให้จั่งซี้ล่ะยามไปนำเพิ่นบ่ได้สวดบ่ได้หยัง
ครับ แม่น ปู่จำได้บ่ครับตัวใด
เขียนไว้อยู่ นี่
อ๋อนี่นะครับ
45นี่เขากับเลขเฮาเด้ 42
45 42 64
64ตัวนี้สิบ่มีขายนี่แต่ว่าซุมนี้มีขายอยู่
64บ่ได้ก็ซื้อ65พู้นแหล้ว
อันแล้ว
ครับ
65 63ไปนี่แหล้ว
นี่นะ เลขอยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม นี่ตัวนี้
ย้ำให้อีกรอบหนึ่งมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
อืม
แต่ผมฝันครับฝันแหน่บ่ฝันโดนแล้วเด้ปู่ตั้งแต่ฝันงวดก่อนๆที่ว่าออก56วันนี้มาฝันอีก สิได้ไปเบิ่งกล่องอยู่ว่ามันหมายเลขอิหยัง
กองอัน
กล่องอากาศ
เออ
มันหลุดออกข้างล่างเลยนะครับ
อ๋อ อยู่นี่มื้อนี้ไปไสบ่มื้อนี้
มื้อนี้
พักติ
ว่าจะไปหาอาจารย์ดาวไปนำผมบ่ปู่
พู้นน่ะ
ครับ
ไปฉันเพลแล้วบ่ไป ไว้ทำความสะอาดอยู่นี่
เลขออกก่อนนั่นแหละ
เลขออกแล้วจั่งไปสิบ่บ่าย 3พู้นบ่
กันไปก็ไปเอาตอนเลขบ่ทันได้ออกนี่แหล้วไปเอาเลขนำเพิ่นพร้อม
เดี๋ยวกลับมาติบัดนี้
ครับ
ไปก็ไปตั่ว
เอาบัดนี้ก็สิได้ไปเบิ่งเลขป้ายทะเบียนเจ้าของก่อนปู่ฝันคักเมื่อคืนฝันเทิงฝันเทิงศูนย์
เออๆๆ จั่ง
เกิดมาแล้วบ่ศูนย์คักปานนี้จักเที่ย
ไปเบิ่งกันนะ
อ้ายเพิ่นเอารถไปเพิ่นยืมรถไป บัดทีนี้เพิ่นเลยขี่มาฮอดบ้านเพิ่นว่ารถมันพัง หม้อน้ำก็หลุดออกลงข้างล่าง
อืม
ไอ้หม้อกรองก็ตกลง บัดนี้ หม้อน้ำผมก็เอาไป เอาน้ำใส่หัวลงข้างล่างพู้นเต็มอยู่โอ้ผมสูนคักคือหยังเอารถไปจั่งใดคือมาเฮ็ด
เออๆ
พังคักแท้ผมว่า
นี่ก็เปลี่ยนแล้วบ่ยางนี่
ยางบ่ทันได้เปลี่ยนปู่
หนาน้อยคนสอบเท่าใดเนาะว่าสิมาใส่อันนั้นอันนี้บาดนี้ สร้างอยู่อั่น ทางอิหยังน้อ สร้างอยู่ ทางหม้องเราไปอั่นรับอาจารย์จำปี
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่ามันเป็นตำบลอิหยังบุอยู่หั้นเขาเลยมาเห็นอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับ
มันกองอยู่กุฏเขาเลยซื้อเลยซื้อ2,000 4 เส้น
อืม 4 เส้น 2,000
เออเราซื้อมาอั่น
โอ้ดี ซื้อมา 200
700หนึ่ง 700หนึ่ง
คือซื้อคือขายได้กำไรคักแท้ปู่
จักแหล้วเขาซื้อ
นี่เด้ปู่ผมว่ามันสิมาตัวนี้บ่ นี่แหมกล่องตัวนี้แหมผมในฝันเดะนี่ ตกลงข้างล่างพู้นน่ะ
อืม
ผมศูนย์ว่าซั่น
บ่เห็นเลขมันเลยเหรอ
นี่เด้เลขนี่เด้เบอร์บักใหญ่หนึ่ง
ไส
นี่ นี่
โอ้
394
394
เลขบ่ดังเด้ปู่
เออ
กับหม้อน้ำบ่มีหมายเลขเดะหม้อน้ำหม้อน้ำรั่ว
มีหม้อน้ำก็มี มีนะแต่เก่าหม้อน้ำ เลขป้ายมันนี่แล้วนี่ บ่แม่นนะตัวนี้เนาะมันต้องซับไว้
มีแต่10อยู่ฝา
นี่ๆๆนี่15นี่
อ๋อทางล่าง15แม่นบ่ปู่
อืม ก็เลือกทะเบียนแล้ว 756ออก 75
เออฮ้อน
บ่เป็นหยังแล้วเพิ่นมาเล่นนำซื่อๆ
213โอ้พี่เด้พี่ไอ้นี่มันบังไว้เฮ็ดจั่งใดมันก็สิเห็น
เพิ่นฝันว่าหม้อน้ำเพิ่นเด่นออก
ฝัน ฝันอิหยังฝันไปทั่วทีปทั่วแดนบ่ เอ้าคือลบออกบัดทีนี้
<laughs> อิหยังล่ะว่าลบออกเหรอ
หมายเลขหลุดออกหมดเลย
บ่เห็นซ้ำ
เห็นแต่60ตัวเดียวบัดนี้อ้าวหายหมดเลยว่ะ
<laughs> เอาไปหาไว้พุ่นน่ะสิเบิ่งคักๆซะกัน เนาะ
ได้แต่ตัวท้าย60กับ79
เท่านั้นแหล้ว เห็นแล้วบ่เน้นตัง
หมอดู
เน้นเหียที่ได้3มื้อแล้ว
หมอดูอันอยู่หลังวัด
เอ้า ฮะ
หมอดูไว้หลังวัดไปหาบ่มีเจ้าหมอดูสิตัว
เอาเณรอิหยังคือสิเหี่ย
จัก
เณรเหี่ยไป3มื้อแล้ว
ครับ
3มื้อนี้ล่ะ
ก็เดาโพสต์ลงเฟซเนี่ย
เณรอยู่วัดเฮานี่แม่นบ่
เออ
ชื่อหยังล่ะ
จบม .3 แล้ว
สีตั้ง
ชื่อตั้งชื่ออีหลีบ่รู้
ชื่อตั้ง
นาง ยังก็นำยัง
หายไปเลยบ่มีคนเห็นเลยนี่นะ
เออ
เอา ปู่คือว่าจั่งซั้นบัดหมอดูว่าอยู่หลังวัด
ไปหา อาจารย์วิเชียรเท่านั้นแหล้ว
มีแต่ไปหาตำรวจเท่านั้นแหล้วผมว่า
ไปหาแล้ว มั้ง ฮะ บ่ทันเห็นวี่แววเลยบ่
ครับนี่ก็ขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาตเว้าความฝันสู่ฟังเนาะ ผมก็ ฝันอีกงวดนี้ฝันว่าอ้ายยืมรถไปครับ ยืมรถไปแล้วเอา รถไป หม้อน้ำกับกรองอากาศกรองอากาศนี่ตกลงข้างล่าง แล้วก็หม้อน้ำรั่วหม้อน้ำแตกมุ่นหมดเลยครับทั้งหน้า ครับก็ฝากไว้ ตัวเลขห่าเที่ย FC มัก แล้วก็ มีหลายตัวอยู่ในผมเอามือไปถือมันเลยลบออกมันเหลือแต่79กับ60เนาะ79กับ60ฝันไปทั่วทีปเลยครับแม่นเลขสิออกอยู่นี่บ่เนาะเลข เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้พอส่ำนี้เนาะครับเนาะเว้าความฟังสู่ฟัง ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่อง ก้า พารวยครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ